ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Liamzic Channel อีกแล้วครับ แต่วันนี้เราจะไปแจกของให้น้องกันนะครับ น้องนี้ก็คือน้องของ แถวบ้านเพื่อนผมนะครับ ที่อำเภอบ้านทีปะ จังหวัดลำพูน ใช่ โอเค เดี๋ยว เราไปดูกันว่าผมจะมีอะไรไว้ให้เขาบ้าง เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยเอาให้น้องๆไปนะครับ มันก็เป็นแบบของเวียนๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้น่ารังเกียจหรอก ตามนี้ นี่ครับผมก็แพ็คของไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อพวกรองเท้า คู่หนึ่ง รองเท้าก็เนี่ยครับ เป็นคู่เก่าของผมนะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แล้วก็ อะไรอีกวะ สติกเกอร์สติกเกอร์ Liamzic แต่ใจจริงอ่ะอยากแจกเสื้อ Liamzic แต่ผมยังไม่ได้ทำมาเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเด็กๆเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ก็เป็นชุมชนชาว skate ที่นั่นนะครับผมก็ไปครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากเพื่อนพาไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาแล้วนะครับผม จากนี้ไปถึงผมคิดว่าน่าจะ 30 ถึง 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมออกเวลาประมาณ 6 โมงเป๊ะนะครับ น่าถึงทุ่มนะ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆ โอเค บ๊ายบาย นี่ครับ เพื่อนผม It's boy my homie นะฮะ นี่เป็นเสื้อที่ผมให้มันนะครับผม เป็น Starbucks นี่เป็น Starbucks หนึ่งตัว อีกตัวดิ แล้วตัวนี้เป็นตัว แขนยาวนะครับ แต่ผมตัดแขน custom เองนะ เพราะมันเหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็ให้มัน เพราะมันชอบเล่นปากัวนะครับผม เหมือนฝรั่งเขาใส่น่าจะเท่ดี โอเค
ก็มาถึงน้องๆก็ดีใจกันนะครับ แล้วผมก็เริ่มแจกสติกเกอร์ของผมก่อนเลยอย่างแรก คือที่มาแจกของอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ทำบุญหรือว่าสงสารอะไรหรอกนะครับ เด็กๆบางคนน่ะเขามีฐานะด้วยซ้ำไป แต่ผมคิดแค่ว่าอยากจะให้ เพราะของไม่ได้ใช้อ่ะ อย่างเสื้ออย่างรองเท้าแบบเนี้ย เราไม่ใส่เราจะเก็บไว้ทำไมล่ะครับ เสื้อก็เป็นของผมเองนั่นแหละ รองเท้าก็ของผมเอง ผมมาที่นี่ทุกอาทิตย์ครับ มาเล่นด้วยน้อง มาเล่นกับเพื่อน อะไรประมาณนี้ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดประเดิมด้วยคู่นี้เลย ผมคู่นี้เลย
ผู้เขียวฮะตอนท่านมีอะไรล่ะ
หายเฮีย แต่มันปุดแล้วนะ โยบอกน้องว่า เฮ้ยให้น้องนี่เลย น้องชื่อ โอ๊ตโอ๊ตนี่ไง ใส่ได้ปะ ใส่ได้ปะ ลองดิ เอ้ยลอง เราใส่เบอร์อะไรอะ
เบอร์39
39อ่ะ
ได้อยู่
ได้ไหมเฮ้ย ใจมาแท็กมือแท็กมือ พี่ให้เลย
อันนี้เป็นรองเท้าใน skate เหรอ
ใช่
ขอบคุณครับ
ซื้อมากี่บาทเนี่ย
ครับ อันนี้พี่ได้มา ไม่เป็นไรหรอก
แข่งนะแข่งนะ
เอาไปใส่เลย ก็จะเป็น ที่เล่นตรงนี้ครับ เป็นหน้าวัดนะ เขาอยู่เป็นชุมชนนะครับผม คือมีเพื่อนผมเนี่ย นำวัดไอ้นำไอ้ skate เข้ามานะครับ โยเยนะครับผม ใช่ เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปเล่นก่อน เดี๋ยวเล่นแล้วตัดสลับกับแจกของ โอเค ตามนี้
เด้งเยอะเลย
เออ นี่วิทคาลิฟ่าใส่ได้ปะตัวเล็กต้องคนนี้
โอเค
ไปปะอยากได้ตัวไหน
เนี่ย เฮ้ยยายจับหาพอดีเลย เอา
อันนี้ก็อะไร
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
ชอบวันนี้ชอบวันนี้
อยากได้ไหม ตัวนี้ใช่ไหม frontside หนึ่งรอบ มา
ทำมันไม่ได้อ่ะ
frontside ไม่ต้องรอบเดียวก็ได้อะ frontside จนกว่าจะได้ แล้วก็มาหยิบไปเลย อยากได้ไหม อยากได้ไหมตัวเนี้ย ollie ข้ามได้ไหม
เอาที่เข้าเลย
ข้ามเหล็กน่ะเหล็กดำๆน่ะ เออ
ได้เหรอ
เออ แล้วก็มาหยิบไปเลย เอาไหม
เดี๋ยว
เอาตัวนี้ไหม
ได้
ได้ พี่ขอ ollie ข้ามเหล็กนั้น
ทำไม่ได้หรอ
สองรอบ สองรอบนะ
จับ Oh my god
สองรอบนะ
ข้ามเหล็กนี่ใช่ไหม
ใช่เหล็กดำเนี่ย แล้วก็มาหยิบไปเลย
พุ่มนี่หน่อย พุ่มนี่หน่อย
แล้วก็มาหยิบไปเลย มาแล้วครับ เว้ย อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ไม่เป็นไร เอาจนกว่าจะได้ พี่ให้เลย สองรอบนะ สองรอบ เอ้ย มาหยิบไป มาหยิบไป เฮ้ย มาหยิบไป มาหยิบไปเลย หยิบไปเลย ตัวไหนตัวดำใช่ไหม อีกรอบหนึ่งใช่ไหม นี่ frontside นะครับผม เฮ้ย ไม่หยิบไป ไม่หยิบไปเลย มาหยิบไปเลย ครับ
รู้ว่าเรียกคุณทำไม่ได้เลย
frontside
มาเอา
frontside โอ้ ตอนนั้นเรายังทำได้เลยอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะยืนได้พี่ให้เลย อุ้ย300ไอ้สัส ตัวนี้เป็นวอลคอมนะครับ ผมว่าน่าจะพีคสุดของเสื้อละ ตัวนี้เหรอ เจ้าเหรอ frontside frontside
ไป
เออ
เออโอ๊ตจะเอาตัวไหน โอ๊ตจะเอาตัวไหน
ของผู้หญิงผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ
อุ้ยการเดียนเอากาลิซี่
เออ ตัวนั้นเป็น Guardian of Galaxy นะครับ มันก็เป็นของซื้อผมแหละ ของขายผมแหละ เฮ้ย เอาไปเลยเอาไปเลย เออ สอนเพื่อนด้วย สอนโอ๊ตด้วยภูมิ สอนโอ๊ตด้วย frontside 180นะครับ บิดไปอีก
กี่บาท
ยี่ห้อดียี่ห้อ skate นะเนี่ย
เปิดอะไรไปอีก เออ ใช่ใช่ เราลูดเท้าหน้าไปด้วย โยนไปสอนน้อง
อุ้ย
โยนไปสอนน้อง frontside 180นะครับ ดีดีครับดี เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เอาไปเอาไป เอาเลยนะตัวนั้นอ่ะ โอเคแท็กมือแท็กมือ นี่ อย่าพูดมา อย่า ก็ถือว่าไวครับถือว่าไว แล้วก็มีสติกเกอร์ Liamzic นะครับแจกไปแล้ว น่าได้ครบกันหมด น่าได้ครบกันหมดแล้วนะครับ ของผมหมดละ โอเควันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you peace out
สังเกตว่าจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วพี่ชินก็จะเป็นคนคอยสอน ก็ช่วยๆสอนกันแหละครับ ฝึกๆกันเองทั้งนั้น โคตรเท่เลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าเพศที่ 3 ก็เล่นได้นะครับ อย่างน้องคนนี้เป็นต้น แถมแกยังเล่นสาย street ด้วยนะ ก็จบคลิปแล้วเนาะ บ๊ายบาย